หลังจากโหลด iOS 7 มาแล้ว มีระบบปฏิบัติการเพิ่มขึ้นมากมาย เรามาดูกัน คุณต้องมีสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบปฏิบัติการ iOS 7 ให้ได้เสียก่อน แอปค้นหาพยากรณ์ ขั้นแรก ปลดล็อกเครื่อง ดึงหนังยางพาราไทเทเนียม พยายามสอดใส่ Magic Pen เข้าไป ทำการหมุนตามอายุไข แล้วปล่อยดูไม่ทันใช่ไหมครับ ดูภาพช้าสมมติว่าคุณกำลังหาเณรคำ เณรคำอาจจะอยู่ข้างหน้า หรือเณรคำอาจจะอยู่ข้างๆก็เป็นได้ จ๊ะคันหูแอป เหมือนเดิม ปลดล็อก ดึง Magic Pen ออกมายัดไปในรูหูปั่นตามอัธยาศัย สามารถประยุกต์กับรู อะไรก็ได้ กับดักปีเตอร์แอป ปลดล็อก ดึง Magic Pen กลางออก วางไว้ที่ปีเตอร์ชุกชุม ล่อโดยอาหารหรือนโยบาย ทิ้งสักพักพลพรรคปีเตอร์ก็จะมา เมื่อปีเตอร์มาถึง ก็ถึงขั้นตอนสำคัญ ดึงเส้นใยแก้วนำแสง ด้วยความหนักของสมาร์ทโฟนปีเตอร์จะตายคาที่ทันที พบกับแอปอีกมากมายเร็วๆนี้ และพบกับอุปกรณ์เสริมเร็วๆนี้ใกล้บ้านคุณ
ฮัลโหลเลย